ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเฮา มาเมืองบรรยากาศ ไฮ่อ้อยเนาะพี่น้อง ไฮ่อ้อยคอยฝน ฝนฟ้าตกลงมากะ โอเคอยู่ครับพี่น้อง เป็นไฮ่อ้อยที่ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเมืองหลายรอบแล้วล่ะครับ กำลังได้ฟ้าได้ฝนเนาะพี่น้องโอ้น้องหมาดุกดิกกับน้องหมาโคลาสำรวจก่อนแล้วครับ ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องเลย ต้นสูง ใส่ได้อยู่ครับ กำลังเทกฟ้าเทกฝนแล้วกำลังงามแล้วครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับเป็นเงินปีเนาะพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้ก็ ปีหนึ่งจังได้ตัดเทื่อหนึ่งครับ เป็นไร่อ้อยที่ กำลังงามครับได้ฟ้าได้ฝนแล้วกำลังงาม เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบแล้วครับ ต้นอ้อย กำลังงามกำลังใหญ่ครับ น้องหมาโคลา สำรวจเข้าไปทางในก็บ่ได้ มาพร้อมน้องหมาดุกดิก มาสำรวจมาเมืองไฮ่อ้อยนำวิถีชีวิตพอเพียงครับคู่หู คู่หูไปใส่กับไปนำกันครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองครับ ท่วมหัวพี่น้องเลยเหลียวบ่เห็นละส่วนหนึ่ง วิถีชีวิตพอเพียง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ จนฮอดณเวลานี้ก็ได้การอยู่ครับ กำลังงามเนาะพี่น้อง ปีหนึ่งก็ตัดส่งโรงงานเที่ยวหนึ่งก็โอเคอยู่ครับ เป็นเงินเก็บ ได้รายได้ประจำปี เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ โอ้น้องหมาโคลากับน้องหมาดุกดิกเข้าไปทางในแล้ว หกในจักหน่อยครับ เป็นอ้อยโรงงาน เขาเอิ้นอ้อยโรงงานเนาะพี่น้องนี่ ส่งโรงอ้อยของมิตรกาฬสินธุ์ อยู่ในเขตใกล้ๆสมเด็จนี่แหละครับผม เห็นบรรยากาศมันงามๆ ไฮ่อ้อยคอยฝนก็กลายเป็นไฮ่อ้อยคอยเงินเนาะพี่น้อง หลังปีใหม่ก็คงสิได้ตัดส่งโรงงานเขา ได้เงินได้ทองแหละ ฝนฟ้าก็ตกลงมาก็ได้การอยู่ครับ ถึงแม้สิตกบ่หลายแต่ว่าก็เฮ็ดให้อ้อยก็โอเคอยู่ครับ เฮ็ดให้อ้อยก็งามพอสมควรอยู่ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ หลายรอบแล้วล่ะ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง โอ้ ออกมาแล้วบัดนี้ น้องหมาโคลา โอ้ น้องหมาดุกดิก น้องหมาโคลายังอยู่ทางในอยู่ บ่ทันออกมาอยู่ครับ อันนี้น้องหมาดุกดิก ออกมาแล้ว น้องหมาโคลาก็กำลังออกมานำ เห็นบรรยากาศมันงามๆ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ